มาพี่น้องจ้าเกี่ยวข้าวดอกพะยอมต่อเลยจ้า ข้าวไอเหนียวเบิดแล้วจ้าข้าวเหนียวข้าวเหนียวไอผู้ผ่านแล้วแล้วจ้าพี่น้องจ้า เหลือข้าวดอกพะยอมจ้าหุ่น มันอาจจะห่างแน่แต่มันงามอยู่พี่น้องจ้า งามหลายอยู่พี่น้อง
ข้าวไร่
มันเป็นข้าวไร่เออ <laughs> ลืมบอก
ไม่ชอบน้ำเยอะ
ไม่ชอบน้ำเยอะพี่น้องจ้า น้ำเยอะแล้วมีปฏิกิริยาบ่งามเลยจ้ะโบเออเนี่ยเห็นไหมพี่น้องจ้ะมันจะมีปลาย คือ ไอ เม็ดงาหรือเม็ดนางรักเนี่ยแมงลักเนี่ย จะมีปลายดำๆ เด้อพี่น้องจ้ะ บ่มีอัน ไม้กันตันกับแบตเบิดบ่ได้เบิ้ง ให้กล้องธรรมดาได้จ้ะ พี่น้องจ้ะ ข้าวปลายไร่ได้จ้ามันเป็นข้าวไร่จ้ะ
ข้าวคนงามงามหลาย ต้นมันงามดี
อืม ควบเอากล่องคนจ้ะ พี่น้องจ้าสีเป็นจังไดแน่เนาะปรับสีบ่เป็นหนึ่งเดินนี่ พี่น้อง สีมันเป็นจังไดบุพี่น้องจ้ะมื้อนี้จักว่าแสงแดดจักว่า ฟ้ามันครึ้มทั้งครึ้มทั้งแสงแดดมันนำกัน พี่น้องจ้าโอ้งามงามดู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  ดูจ้าดู งามเลย
โอเคก็ค่อยหลายเดี๋ยวให้ ให้
มดแดงมันลงจากต้นไม้ก็เยอะพี่น้องจ๋า ยังไงเสือตัดต้นไม้ใหญ่ทั้งพูนมัน นั่นนะ มดแดงมันรังมันแตก ใบมันใหญ่นะพี่น้องจ้าข้าวนะใบใหญ่ใบเยอะ แต่ว่ารวงก็ใหญ่งามนะ น้ำไม่ต้องเยอะพี่น้องจ้าเพราะว่าเอาลงพี่เสิร์ชลองเอาไป ปลูกซึ่งน้ำแล้วกับข้าวเหนียวภูพานก็เหมือนกันพี่น้องจ้าขึ้นชื่อว่าข้าวไร่ น้ำเยอะไม่ดีจริงๆพี่น้องจ้า
ไม่ดี ก็ต้องไม่มีน้ำเลย
เป็นเม็ดไม่สวยเลยจ้ะอันนี้น้ำแบบมีตอนแรกๆมีแล้วก็แห้งไปเลย ก็โอเคจ้ะ ใบมันกรอบมากอ่ะ มันไม่เหนียวแบบมัดเหมือนข้าวนาปี ข้าวนาปีก็เอาไว้ก่อนพี่น้องจ้าเดี๋ยวจะเกี่ยวที่หลังเพราะว่า บางที่ก็ล้มเองแล้ว บางที่พี่เสือก็ไปล้มไว้เพราะว่าเดี๋ยวลมมันจะโยกไปโยกมาแต่บางที่มันล้มก่อนแล้วพี่น้อง พูดง่ายๆคือมันมันลงแล้วค่ะ มันไม่สดแล้วอ่ะ คือเราเกี่ยวอาจจะไม่ทันอ่ะแต่ก็เกี่ยวไปเรื่อยๆอ่ะ ก็เลยมาเอาข้าวไร่ไว้ก่อนให้มัน ไม่อยากให้ข้าวไร่มันลงไปมันเกี่ยวมันจะคอหักเพราะว่า
เอาหยากก็เขา
มันยากอืมอันไหนมันล้มไปแล้วก็แล้วไปอันนี้ยังไม่ล้ม มันตั้งเกี่ยวง่ายพี่น้องจ๋าก็เลยรีบมาเอาก่อน คิดว่าจะเกี่ยวไม่นานหรอกจะสองวันครึ่งมั้งเพราะว่ามันเยอะกว่าข้าวเหนียวอยู่หน่อยนึงอยู่
สองวันนี่แหละ
สองวันอยู่ถ้าเราได้ทำเต็มเต็มตั้งแต่เช้าถึงเย็นน่ะแต่ที่นี่เราไม่ได้ทำเช้าถึงเย็นพี่น้องจ๋า เช้ามาเกือบเที่ยงน่ะเกือบเกือบเที่ยงนะได้ลงมือเกี่ยวข้าวอ่ะเดี๋ยวตอนเย็นก็ สี่โมงกว่าก็ขึ้นไปแล้วพี่น้องจ๋ามัน มันก็เลยถือว่าไม่กี่ชั่วโมงเองเราได้เกี่ยวข้าว พี่น้องจ๋าเดี๋ยวเก็บบรรยากาศมาฝากกันใหม่เนาะเดี๋ยวแล้วแล้วแล้วยังคอยจะมาดูอีกทีหนึ่งเนาะอันนี้คือข้าวดอกพยอมด้วยจ้าพี่น้องจ๋า เกี่ยวข้าวดอกพยอมข้าวนาไร่ หุงแล้วหอมอร่อยเป็นเม็ดสวยงามพี่น้องจ๋า มันเป็นเม็ดสวยงามตั้งแต่เรา หว่านเราเกี่ยวก็เออโอเคพี่น้องจ๋าโอเคมากค่ะ แต่แต่คนชอบนะแต่อันนี้ก็โอเคมากพี่น้องจ๋ารวงใหญ่กว่านาปีบางบางพันด้วยเนาะพี่เนาะ บางพันอะ แต่สีไม่สวยเลยไม่รู้เขาปรับตรงไหนเนาะ อย่าโอเคจ้าเดี๋ยวเก็บบรรยากาศมาดูใหม่นะ เดี๋ยววันเสร็จเดี๋ยวค่อยมาถ่ายอัปเดตให้ดูใหม่ วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะติดตามชมก่อนติด ติดตามชมคลิปต่อไปนะคะข้าวเหนียวอ้อยข้าวเจ้าดอกพยอม ข้าวเจ้าดอกพยอมจ้า จากชาวนาประเสริฐ <laughs> จากชาวนาประเสริฐกับสนธยา ลูกทุ่งสนธยานะคะ ที่หายเบิ้งโอ้ยอยากอวดหลายพี่น้องจ้าข้าวพะยอม งามคักอีหลีพี่น้องจ้าเม็ดก็งาม ห่วงงามดกอีหลีพี่น้องจ้าดูสิ ใบใหญ่ได้พี่น้องแต่ว่ามันหน่วยมันก็ดกนะพี่น้องจ้าคุณ ดู ไปสะออนหลายหงกินกับบอกขี้หายเด้อพี่น้องจ้า เสียบมันนี่พี่น้องจ้า เนี่ยมองนี่งามหญ้าหลายก็จริงพี่น้องแต่ว่าห่วง เพราะว่าเฮาเฮ็ดอยู่ปลายไร่นะพี่น้องจ้าปลายไร่ ไร่ที่ว่ามันต่ำเนี่ยปลูกมันบ่ทันได้ได้เอาเขา ไร่มาใส่นี่เขาสามเดือนเนาะเขา บัดนี้เบิ่งห่วงมันพี่น้องเอ้ยคุณ หญ้าหลายแต่ว่าเขากับคุณอ่ะมันสอดขึ้นโอ้ มันไอ้นั่นพี่น้องจ้าสะท้อนแดดแดดส่อง เนี่ยพี่น้องจ้าเอ้ยคุณ งามคัก แดดแดดห่มๆเนอะหมองนี่ เกี่ยวมาเบิดมือเลยมือนี่มีข้าวดอกพะยอมเลยจ้ะพี่น้องจ้า งามคักโอ้อยากอวดพี่น้องจ้า อยากอวดอยากให้เฮ็ดกินดูสิ สนธยาซื้อเขามา นิดเดียว มาหยอดเอาปีแรกจ้ะพี่น้องจ้า ปีปีนี้ปีที่สองจ้ะ มันได้เพิ่มมากก็เลยมาวานเอาพี่น้องจ้ะงามอยู่มันห่มด้วยจ้ะ ห่มมันก็เลยนี่ มองบ่ชัดปานใดจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง ไปไหนเติบ เราตัดกระถินได้แล้วพี่น้องจ้านุ่นเราตัดมหันกระถินมหันที่เอาไปให้แพะ ว่าที่กลับบ้าน พี่น้องจ้า คุณเขาดอกพยอมพี่น้องเอ้ยพี่น้อง คุณ โอ้ ลมปลิวพี่น้องเอ้ยเย็นสบาย เขาเกี่ยวรถกันวืนวืนวืน สองเท่านี่เกี่ยวมือพี่น้องจ้าเขาจะว่า เทิงเขาให้เทิงเขาหน้าเขาหน้าก็ไปบ่ท่านได้หอดเครื่องดอกว่า หมูเพิ่นเกี่ยวสิเบิดแล้วมือนี่ก็สิเบิดทุกเจ้าเลยล่ะว่ะ อันนี้ก็เย็นแล้วพี่น้องจ้าสี่โมงแรงสี่โมงกว่าบัดนี้สิไปเกียแพะไปเบิ้งแพะเบิ้ง ไก่กาหนาน้ำอยู่สวนบัดนี้ ตรงนี้มันเป็นโฮมเด้อพี่น้องจ้าดูสิ พี่น้องจ้า มื้ออื่นนาสิแล้วเด้อจ้า อาจจะ กล่องบ่ได้มีมือจับเด้อพี่น้องจ้ามันก็เลยไหวแน่ <laughs> เคลื่อนเคลื่อนเนี่ย พี่น้องจ้าโอ้เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อนี่เกี่ยวแล้วแล้วเนี่ยเหลืออยู่สีกนั่นหน่อยนึง จ้าโอเคจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้เอามาฝากแค่นี้ก่อนเด้อจ้าฝากกดติดตามให้กำลังใจลูกทุ่งสนธยาในเด้อพี่น้องจ้าชาวไหลชาวหน้าตาดำๆ <laughs> ตัวดำๆมื้อนี้สวัสดีเด้อจ้า พี่น้องจ้ากลับบ้านก่อนมานี่ เด้อจ้า ทางบุรีรัมย์ เกี่ยวเขามัดแบบนี้เด้อจ้า